กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับ นัดกันกับคุณพ่อเซียนเอเฮครับตอนนี้ทางแอดวิไล เดินทางมาฮอดมาถึงบ้านคุณพ่อเซียนเอเฮเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมานะครับตามนัดหมาย แล้วก็ FC ก็รอคอยกันหลายนะครับ แนวทางตัวเลขล็อกอ้อยเนาะ นะครับบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ79 ตรงๆสำหรับล็อกออยเนาะล่างนะครับมีนัดหมายกันคุณพ่อกันนี่ครับ ซาเล้งคู่ใจไปเกี่ยวหญ้าพึ่งมานะครับ นี่แหละครับคุณพ่อเพิ่น เลี้ยงควายงามภารกิจ เฮาคนเฮามันก็บ่คือกันนะครับ ก็ต้องได้นัดหมายนัดเวลากันนัดมือนัดวันเป็นธรรมดา สำหรับตัวเลขแนวทางก็กว่าจะคำนวณได้นะครับ ฮ้อนแห้งนะครับ FC ล่มอยู่แต่ว่าล่มแบบฮ้อนฮ้อนล่มแบบฮ้อนอัศจรรย์นะครับฮ้อนแห้งอากาศนะครับ 40 กว่าองศาครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานตากต่ำ กลางแจ้งนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับ ฮ้อนหลายเฮาก็เข้าห่มเข้าเงานะครับ พักผ่อนไปน้ำนะครับ คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงกันสุขภาพนะครับ โรคไอ้หน้าร้อน กำลังระบาดนะครับโรคสโตรกอีหยังประมาณนี้นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังกัน เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเฮาเข้าไปสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางคุณพ่อเซียนเอเฮครับ งวดประจำวันที่2ครับพฤษภาคม 2567เนื่องจากวันที่1เป็นวันแรงงานครับ กราบสวัสดีครับพ่อครับ
หวัดดีหวัดดีเวลา
โอ
FC ทุกคน
้ ครับครับพ่อ
โอ้แต่มันฮ้อนมันออกครับเนาะ
ครับมาท่ามกลาง
ฮ้อนครับ
บ่แมันสายฝนท่ามกลางพายุฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
ทะเลทรายที่แถวเบิ่งแล้วเนาะ
เอ้ยแดดจนเป็นเปลวไฟนะพ่อเนาะ
กินเลยบ้านนี้เป็นจังซี่มันอยู่ภูเขา
ครับเทิงภูนะครับบ้านคุณพ่อเทิงภู
คันยามฮ้อนมันก็อยู่สูงเนาะมันใกล้ตะเวนบ่แม่นบ่
แม่นครับมันอยู่ <laughs> มันอยู่ใกล้ตะเวนมันเลยฮ้อนแห้ง
ว้าย มันยามลมฮะนี่อยู่ใกล้ขี้ฟ้าฮะนี่มันก็แห้งตัวลมหากินเลย
หนาวก็หนาวแห้งกว่าหมู่
หนาวก็หนาวแห้ง
อยู่เทิงเขา
โอ้ยมีแต่แนวอันตราย
ครับ
แต่มื้อนี้ลมอยู่เด้แต่ว่าลม
ลมฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
มันพัดแดดเข้ามาตัว
แม่นลมพัดแดดเนาะพ่อเนาะ
สมองเฮานี่เฮ็ดหยังบ่อยากได้มันเสื่อมอยู่นี่
ครับแม่นอยู่พ่อแม่น
คำนวณเลขก็หาเที่ยก็ผิดๆถูกๆไป
อารมณ์บ่นิ่งนะพ่อเนาะ
มันอารมณ์มันนี่เขียวฉุนเป็นจังได๋
ครับแม่นแม่น
คนเฮา
จังไดก็ คือเก่าคือเดิมเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าสังเกตเดี๋ยวนี้แนวเขาได้ขายดีกว่าหมู่ในเดี๋ยวนี้ยุคเดี๋ยวนี้รถส่งน้ำแข็งประมาณ30คันแล้วอยู่นี่
แม่นครับพ่อ
ว้ายหากินเลย
มันขายดีคักเนาะ
ขายดีครับ
จนกันบ่ทัน
แม่น
จนแข็งบ่ทันผมถามพ่อค้าส่งน้ำแข็งว่าอั่นอยู่บ้านผมเขาเจ้าก็มาส่งคือกัน จนแข็งบ่ทันนะผลิตบ่ทันน้ำแข็งขาดตลาด
แม่น บ่ขาดจังได๋ผู้มาเทลงถังกันนั่นไปซื้อกับจอยเลย
ครับแม่น
มันฮ้อนหลายมันออกบ่อยู่ถังก็ได้
แม่นครับไหลหยดๆเลย
มันเลยเปียง
คือคักแต่พอเปิดตัวล็อกออยเฮา
เข้าคักเนาะมหันเนาะ
เข้าคัก79ตรงๆ
ไม่ต้องกลับเพราะเขาเจ้าเก่งนี่
โซ่ ให้ FC เบิ่งหน่อยพ่อ
อันก้อน
ครับ
โอ้นี่เด้หลักฐานมันหากินเลย
นี่ ครับเอาโซ่ให้ FC เบิ่งหน่อยพ่อ
โอ้ยนั่น
วงมองกล่องเลยครับ FC
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอเค
นะครับ
นั่นเห็นบ่
นะครับ
นี่
ครับ
โอ้
79ตรงๆนะครับ
ไม่ต้องกลับ
งวดนี้ สีหน่อยคู่หรือสีหลายคู่ก็เก่าพ่องวดนี้
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าบ่พ่อ
ซ้ำเก่าแล้วก็ไม่ต้องกลับอีกแล้วงวดนี้ก็ได้
ไม่ต้องกลับคือเก่า
โอ้ยหากินเลยแต่มันซื้อง่ายครับเด้อ
เอามาติดตามกันนะครับพี่แม่นสีฮ้อน
ซื้อง่ายครับ
แม่นสีล่มแม่นสีหนาวก็ได้คือเก่ามื้อนี้เพราะว่าขึ้นมาฮ้อนมาถึงแล้ว
คือลอกเฮานี่คันเราถือรับมันดีนี่ คันซื้อทั้งล่างทั้งบนนี่ ถ้าบนบ่ถือล่างถือก็บ่ขาดทุน รวมแล้วมันเป็น26ตัวหนึง
โอ้แม่นพ่อแม่นแม่น
เกิดหาเข่าทั้งล่างทั้งบนเจ็บปวดแตกได้สองหางสองเด้ง
ครับ
ได้สองเด้ง
มื้อนี้เอาล็อกก็ย่อล่างนี่ล่ะพ่อก่อน
เอาล่างก่อนสิ
ครับเพราะว่าให้ FC ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ได้
เอาอย่อล่างเลยก่อน
แต่ว่าขนาดออกไปร้านมันก็สิเบิดนี้จากได้เนาะหากินเลย
แม่นครับ
คนลังเอาลังเอาสินี่
โอ้ยคันสิเอาเบิดก่อนเนี่ย
มันแต่มันเห็นล็อกนี่ไปแห้งสิเอาคักได้วะนี่
โอ้ยบ่ว่าแล้วพ่อ
เฮ้ย
มันบ่ได้กลับ79ตรงๆเนาะ
มันแต่ไปเขาเลยคำนวณกับเจ้าตัวใดตัวนี้แห้งคักเลยหากินเลย
ครับ
เอาสิเขียนเอาเฮ็ดจังได
เอาพ่อมาให้ผมเขียนก็ได้
เอา เขียนเด้อผู้นี้เขียนมันหมุนนั่นละ
ครับเอาพูดคุยกันไปนะครับ
เขียนค่อยเว้ากันไป
เดี๋ยว ให้ทางแอดวีไล่เขียนนะครับ FC เดี๋ยว จังแคปหน้าจอเนาะพ่อเนาะ
เขียน
ครับ
หลดเขียนมันถือผู้ตัวน่ะ
ครับ
เขียนไปนำเว้าไปนำผู้นี้ก็สิ
ครับพ่อก็กลับมาจากเกี่ยวหญ้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับมาจากเกี่ยวหญ้า
โอ้อันตรายหญ้าก็ได้แห้งแล้งครับ หญ้าเจ้าของเก่าบ่อยู่ คันเกี่ยวแล้วของสิก็ คันบ่รดน้ำก็ตาย
ครับพ่อ
นาย
คุณพ่อกับปลูกหญ้าหลายอยู่เด้อ FC เด้อ
ปลูกหลายอยู่เอาบ่ฟังเลย
หลายอยู่ ตัวนี้มัน01แม่นบ่พ่อนี่
โอ้ยมันบ่แม่นดอกศูนย์หนึ่ง นั่น
นี่ไหมพ่อ มันเลขหยังพ่อโอ้06
โอ้ยยังสั่น้
โอ ย นั่งสี่แล้ว
เป็น01ก็ใส่10แล้ว
ครับ
สูตรก่อนก็เจ้าก็คือสิคักล็อกแบบล็อกนี่นั่น
เป็นจังไดพ่อคือจังหมานครับแต่เปิดตัว
คันผู้ใดคิดว่าที่อยากซื้อก็ซื้อรถ
อย่าลังเล
อย่าลังเล
คำว่าล็อกนี่ มันต้องซื้อเบิดชุดแม่นบ่พ่อ
เพราะว่า เฮาเหลียวเฮาอ่านอนาคตไปทางหน้าเฮาบ่รู้จักว่ามันสิเป็นหยังเด้เฮาบ่รู้เด้ ทางหน้า
ครับพ่อ
ทางมันตันเด้
ครับ
เขาเจ้าบ่ได้ปลดหนี้ปลดสินเด้ล็อกซุ่มนี่ฟ้าวสาวเอารถ
โอ้คือฟ้าวยำเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นถ้ามันดีถ้ามันเข้า ทุกอย่างนี่มันสามารถสิเปลี่ยนแปลงไปได้เบิด ความว่าดังนี่มันบ่คงที่เด้กันดีบ่นี้มันก็จะคงทน
แม่นแม่นพ่อแม่นแม่นแม่น
เห็นมาหลายแล้วดิ พวกดังๆกันยุบไปเบิดแล้วดิเลขมันบ่แน่นอน
เว้าที่ อันใดก็ตามคือสูตรมันก็ต้องวิวัฒนาการไปนำคือกันแม่นบ่พ่อ
แม่น สมมุติว่าจะบ่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้วผู้เฮ็ดนี่ มัน
ต้อง
สูตรนี้บ่ถูกก็จะหันไปหาหม่องใหม่มาจนได้
เจ้าสิมาเอาแต่ชุดเข้าชุดเดิมอยู่นี่เรียบร้อยแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น บ่ได้ดอก คนซุมื้อ
อ๋อ
แต่กินข้าวกับแนวเก่ามันบ่กินอยู่
ครับ
นี่ล่ะ ก็สิดีใจนำ FC อยู่ดอกงวดมันหันผู้กล้าลงทุนก็เจ้ามีทุนสำรองเอาดิงวดมันหัน
มีผู้คอมเมนต์มาอยู่เด้พ่อว่าได้น้ำพ่ออยู่
นั่น
มีผู้คอมเมนต์มาอยู่ว่าได้น้ำล็อกออยลางนี่ล่ะ
นั่น
เกตเก่าตรงๆนี่ล่ะ
สมมุติว่าคันลงทุนสิได้กำไร10,000นี่มันก็บ่กี่บาท
ครับพ่อ
คันได้เงินหมื่นก็ถงเจ้าของแล้วงวดนี้นั่นเอาหอกแท่งหอกเลย
โอ้
ซื้อวัด10,000หลด
เอาตามนั้นเหรอพ่อ
คันมันบ่ถือก็ถือว่ามันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่เป็นหยังอยู่แล้วหอกแท่งหอก เกิดมันถึงวันนี้10,000ซื้อ10,000งวดเป็นได้เป็นแสนงวดหน้าดึกอีกจักแสนหนึ่งมันสิได้พอล้านบ่ ให้ซื้อสามเที่ยวตอนนั้นเศร้าเลย เป็นยังค่อยเศร้า ทั้งหน้าเฮาเหลียวบ่เห็นว่ามันสิเป็นหยัง
ครับพ่อ
มันบ่แน่นอนกันได้ผู้ละ3 ล้านเราให้ถอยซะก็เอาไปซื้อใส่สินซื้อรถซื้อลา พักไว้ซะกัน ก็บ่ใช่ว่ามันสิไปตลอด
แม่นครับคือเอาไงน้ำคันมันเข้าตำราแบบหยังก็พ่อน้ำขึ้น
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ครับแม่นพ่อแม่น
คันสาวมักเด้ ให้รีบแต่งว่ะ
มักได้สาวได้สาวเอา ถ้ามักสาวก็ให้รีบแต่ง
<laughs> หากินเด้
เรียบร้อยนะครับ FC เขียนแล้วแล้วพ่อเอา
เอ้าคือสิเขียนแล้วว่าสิตั้งหลายตัว
โอ้13สุดคือเก่า
แม่นบ่
ครับ13สุดเหมือนเดิมเอาพอจับพิมพ์ใต้น้ำ
โอ้ยรวมหากินเนาะ
เดี๋ยวสิให้ FC แคปหน้าจอ
โอ้มาสิติ
ครับพ่อ
โอ้มันก็ถืออีกเลยก็เป็นสิเนาะ
ถืออีกไหมเนาะพ่อเอาเด้อพ่อตั้งเด้อพ่อเด้อ
ถือดินี่ เอาตั้งแล้วตั้งแล้วบัด
ครับอ้าวครับโอเคคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยว แอดวิไลก็สิทวนตัวเลขให้ฟังอยู่เนาะพ่อเนาะ
ทวน
เพราะว่าผู้เพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็นก็มีไหมพ่อ
ให้เพิ่นเขียนนำแหม
ครับให้ FC เพิ่นเขียนนำเอาเด้อ
เฮาก็อ่านช้าๆไปก็ได้ดอก
เอาครับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับเอาแคปหน้าจอครับเดี๋ยวทางแอดวิไล สิอ่านซาๆนะครับล็อกออยล่างโอ้พ่อลืมเขียนว่าล่างพ่อล็อกนี่เอามาไหมพ่อ
เอา ห้อย
แน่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 
โอ้ยเป็นสิล่ะ
นี่นี่เห็นว่าเว้าว่าหนึ่งหันดิเลี้ยงสมอง
เขียนดิเขียนดิ นี่เขียนมีหลักฐานด้วย นี่แหละ <laughs> ไอ้คือจังซั่นเนี่ย
ห้อนหลายสมอง เป็นสี่ละพ่อ
โอ้ลูกเมียเว้าเครียดเด้อศูนย์
โอ้ครับเอาใจเย็นพ่อใจเย็นเอา FC เพิ่นก็ใจเย็นอยู่หรอกพ่อ
เออ
ลืมเขียนว่าล่างสิว่าเอาย่อหยังอีกก็จะว่านะแอดวินไล่สิว่าดิ
โอ้ยเขาเจ้าแฮงบ่เป็นหยังดอกเพิ่นยังถ่าเบิ่งอยู่
ครับเอาทาครับทาใจเย็นเอา
เห็นแล้วบาดนี่ เห็นสมหน้ามันแล้วล่ะเบิ่งเอา FC บาดนี่อ้า
ให้ผมนะพ่ออ่านทวนเนาะ
เออก็อ่านซั่นน่ะห้อย
เอาครับ
สิถือให้
แนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮครับล็อกออยลางเด้อครับเบิ่งตัวหนังสือแดงๆนี่นะครับล็อกออยลาง เอาคู่แรกครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเนาะพ่อเนาะ คู่แรกครับ90 07 06 08 02 36 21 23 19 16 17 18 คู่สุดท้ายคือ37พ่อทอเก่าทอเดิม
นี่ คุณสุดท้ายทีนี่
ครับ37 ทอเก่าทอเดิม
มันก็ ตัวเก่าล่ะ
13ชุดคือเก่า
แม่น
คำว่าล็อกนี่ต้องซื้อเบิดเด้อครับ FC จะถอด
ซื้อบัตรดิ
แม่นบ่พ่อ
ต้องซื้อบัตรมันก็จะเป็นซื้อล็อกได้
ผู้ใดถอดนี่ เกิดห้าถอดถือตัวหมันเนาะพ่อเนาะ มี FC คอมเมนต์มาว่างวดก่อนได้น้ำพ่ออยู่แต่ว่าบ่ได้หลายดอกแอดวิไลอยู่ซั่น
คันแม่นถอดไปซื้อติโอ้ยพอเซียนผู้เฮ็ดทันสิถอดคัก ผมบ่กล้าถอดไปซื้อกันละย่าน
บ่กล้าคือกันเนาะพ่อเนาะ
ผู้เฮ็ดยังบ่กล้าอยู่
เอาครับพิจารณาครับแนวทางฝากตอนกัน แคปหน้าจอครับ13ชุดคือเก่าล็อกอเนาะล่างครับเบิ่งนัง เบิ่งสคริปต์ให้ดีตัวหนังสือแดงจึงครึ่ง
แม่น
เดี๋ยวมืออื่น เนาะพ่อเนาะเอาชุดบนต่อล็อกอเนาะบน
มาเอาเลยมาเอาเลยมันแล้วไปเพิ่นเขาเจ้าได้เบิ่งไปเลยเพิ่นได้เบิ่งเลย
แม่นครับเพราะว่า FC ก็รอคอยกันหลายนะครับ
เจ้าหาจับหาซื้อกันโลด
อาจจังใดก็ขอกลับ
งวดนี้มันจะแตกทั้งล่างทั้งบนเด้
ป้านนั่นติพ่อ
รับประกันว่า จะให้ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวหลายล้านซะ
ห่วยพ่อว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่พ่องวดนี้
กะก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน
หรือน้ำแข็งใสบ่
กะน้ำแข็งใสอันเก่าล่ะ
เพราะว่ามันฮ้อน
มองหันก็เจ้าก็กินน้ำแข็งใสใจเย็นลงแน่ล่ะเนาะอันเจ็ดเก้าเนาะแม่นบ่นั่นเห็นบ่
แม่น แม่นครับเจ็ดเก้า น้ำแข็งใส
เย็น
ลูกจากเยอะๆลูกจากแล้วก็ใส่นมเยอะๆบ่พ่อ
โอ้ลูกจากจะลืมดอก ไอ้ใส่สีลุงแม่อันเจ็ดสี
โอ
สีจัง้เนี้ย
โอ้ครับครับครับแม่นนะพ่อ
น้ำแข็งใสสีลุงเพราะนั้นมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงโอ้ยหากินได้สนะ
ครับ ครับโอ้คักละพ่อ
หอมหินหลด
แม่นพ่อแม่นอิหยังก่อนละอันนึงอันสมัยผมเป็นเด็กน้อยผมได้กินอัน ใส่ของหวานใส่อิหยังก็เขาจะว่าอันหอมๆมากวดได้หน่อยสิ
นมแมว
นมแมวบ่พ่อ
เอาแต่ทุกมือมีบ่เหรอ
บ่รู้เพื่อได้พ่อ
เนาะบ่ใครได้เห็นเด้
บ่ค่อยเห็นแหมนมแมวเนาะกวดได้น้อยเนาะ
โอ้หอมเลยหากินได้นี่ก็ได้
โอ้ยกินของหวานแต่กี้พอใส่นมแมวมันก็ซ้ำบ่กินแหล้ว
แม่นแม่นแม่น โอ้บ่มาอยากนี่
บ่มาเนาะพ่อเนาะน้ำแข็งใสจักถ้วยเนาะ
โอ้ยจบ คลิปสิย่างไปหากิน
<laughs> จบคลิปไปเอาน้ำแข็งใสจักถ้วยเนาะพ่อเนาะ
คิดอยากก็ได้ยังไง แม่น
คุณพ่อว่าสั่งน้ำแข็งใสทาแล้วก็กับก๋วยเตี๋ยวพร้อมเลย
แม่น
ลูกชิ้นเยอะๆแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำแข็งใสเย็นๆลูกจากเยอะๆตัวเลขแนวทาง
เอาคักๆเลย FC งวดนี้เด้อ เอาเลย
บนล่างได้แม่นบ่พ่องวดนี้
แม่นเอาเลยบ่ต้องฟังเสียงกันคิดว่าอยากลงทุน
โอ้ ต้องเป็นนักลงทุนเนี่ยเด้พ่อ
บ่ต้องถอย บางคนก็สิไปจดไว้ซื่อๆบ่ได้เด้เอาไปไว้ข้างฝามันบ่เซาหรือบ่ยาพาราเห็นบ่บ่กินก็บ่แก้ปวดบ่ได้เด้
เออผมลืมถามพ่อว่าตอนที่พ่อไปเอาไอ้ล็อกออยนี่มาทั้งพุ่นเขาเจ้าเอิ้นล็อกสูตรอิหยังก็สูตรปลด
ล็อก
ปลด
ล็อกปลดหนี้
ล็อกปลดหนี้ที่พ่อ
เขาเจ้าเซาเล่นแล้วเขาเจ้าค่อยให้เฮานี่
เขาเจ้าจนพ่อ
เขาเจ้าพ่อเป็นหยังค่อยพ่อเขาเจ้าได้หลายแล้วเขาเจ้าย่านเขาเจ้าเสียขึ้น เพราะว่าเขาเจ้าว่าทางหน้ามันกับไปมันบ่เห็นว่ามันสิเป็นหยัง
มันบ่แน่นอน
มันบ่แน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาปล่อยครั้งแรกมันก็แตกแล้วฟ้าวสาวเอาเลย
แม่น
น้ำขึ้นให้รีบตัก
หามันไปจัก10เที่ย
ว้ายลองเบิ่ง10งวดต่อเนื่อง
งวดก็หากินเองนอกนั้นมาเฮาก็บ่รู้จักได้ว่ามันสิเป็นหยังมันบ่
แม่นพ่อแม่น
เอ้ยเอาทำไมฮะนี่
ครับเอาขอบคุณคุณพ่อหลาย
อย่าลั่ง
ๆ ครับ FC แคปหน้าจอไว้แล้วครับ ขอบคุณครับพ่อครับ ครับสวัสดีครับ